ในโลกของรถมอเตอร์ไซค์สายลุยไม่มีใครไม่รู้จักชื่อของ Honda Africa Twin รถ Adventure Bike ที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความทนทานและความพร้อมสำหรับทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นทางดำทางลูกรังหรือแม้แต่เส้นทางธรรมชาติที่โหดร้ายที่สุด Africa Twin ยังคงเป็นชื่อที่หลายคนไว้วางใจมานานหลายทศวรรษ จุดเริ่มต้นของตำนาน Honda Africa Twin ถือกำเนิดจากแรงบันดาลใจขององค์การแข่งขันดาก้าแรลลี่ซึ่งถือเป็นการแข่งขันที่โหดที่สุดในโลก รุ่นต้นกำเนิดอย่าง เอ็กซ์ อาร์ วี หกร้อยห้าสิบ Africa Twin ในช่วงปลายยุค แปดสิบ ได้สร้างชื่อเสียงจากความสามารถในการตะลุยทุกภูมิประเทศและความทนทานเหนือชั้น และในปี สองพันสิบหก Honda ได้คืนชีพตำนานนี้อีกครั้งในชื่อ ซี อาร์ เอฟ หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ แอล Africa Twin ซึ่งกลายเป็นที่นิยมอย่างรวดเร็วทั่วโลก รวมถึงในประเทศไทย ขุมพลังและสมรรถนะ Africa Twin รุ่นปัจจุบันมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สอง สูบเรียงขนาด หนึ่งพันแปดสิบสี่ ซีซี ให้พละกำลังที่ตอบสนองได้อย่างทันใจ ทั้งในการขับขี่ทางเรียบและทางวิบาก พร้อมระบบเกียร์ธรรมดา หก สปีด และระบบเกียร์ ดี ซี ที Dual Clutch Transmission ซึ่งเป็นจุดเด่นของ Honda ที่ให้ทั้งความสะดวกสบายและความแม่นยำในการเปลี่ยนเกียร์โดยไม่ต้องใช้คลัตช์ นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลากหลาย ทั้ง Urban Tour Gravel และ Off-Road ที่ช่วยปรับการทำงานของเครื่องยนต์และระบบต่างๆ ให้เหมาะสมกับสภาพถนนในแต่ละสถานการณ์อย่างลงตัว เทคโนโลยีที่ล้ำหน้า Africa Twin ไม่ได้เป็นแค่รถลุยธรรมดาแต่ยังอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจและสนุกมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบกันสะเทือนแบบโชวะ อี อี อาร์ เอ ที่ปรับระดับได้อัตโนมัติตามสภาพการขับขี่ ระบบควบคุมแรงบิด เอช เอส ที ซี ระบบ เอ บี เอส แบบ Cornering ระบบ Cruise Control และระบบควบคุมรถบนทางลาดชัน หน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด หกจุดห้า นิ้วแบบสัมผัสก็ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่าย รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เพิ่มความสะดวกในการนำทางและใช้งานแอปต่างๆ ขณะเดินทาง การออกแบบที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง รูปลักษณ์ของ Africa Twin มีความดุดันทันสมัยและพร้อมลุยในทุกมุมมองด้วยโครงสร้างเฟรมที่แข็งแรงแต่น้ำหนักเบา ตัวถังเพรียวบางทำให้การควบคุมรถในเส้นทางแคบหรือทางวิบากเป็นไปได้อย่างคล่องตัว ถังน้ำมันขนาดใหญ่สามารถวิ่งได้ระยะทางไกล เหมาะสำหรับการเดินทางใกล้หรือทัวริงหลายวัน ระบบไฟหน้าแบบเลดคู่พร้อมไฟ ดี อาร์ แอล ช่วยเพิ่มความปลอดภัยทั้งกลางวันและกลางคืน นอกจากนี้ยังมีแฮนด์ที่กว้างและตำแหน่งเบาะที่เหมาะกับการขี่ในทุกสภาพถนน ความคุ้มค่าและการใช้งานจริง เมื่อเปรียบเทียบกับรถในระดับเดียวกัน Honda Africa Twin ถือว่าให้ความคุ้มค่าทั้งในด้านสมรรถนะ เทคโนโลยีและความน่าเชื่อถือในระยะยาวค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาก็ไม่สูงเกินไป อะไหล่หาง่ายและมีเครือข่ายศูนย์บริการ Honda อยู่ทั่วประเทศ สำหรับนักเดินทางที่ต้องการรถที่ขี่สบายทั้งในเมืองและทางไกล หรือสายลุยที่ชอบออกผจญภัยในเส้นทางธรรมชาติ Africa Twin เป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ทั้งความสนุก ความปลอดภัยและความอุ่นใจในการใช้งาน สรุป สายลุยที่ไม่ควรมองข้าม Honda Africa Twin คือการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งของรถวิบากกับความสะดวกสบายของรถทัวริง พร้อมเทคโนโลยีทันสมัยที่ออกแบบมาเพื่อการเดินทางที่เหนือกว่าทั้งบนถนนและนอกเส้นทาง ไม่ว่าคุณจะเป็นสายเดินทางสายแอดเวนเจอร์หรือแค่คนที่อยากได้มอเตอร์ไซค์คู่ใจไว้ลุยทุกวัน Africa Twin คือคำตอบที่ใช่ในทุกมิติ